อืม เมื่อวานอากาศยังอุ่นเลย วันนี้มาอากาศยัง drop เมื่อวานประมาณ สิบสอง องศา วันนี้มา drop มา สี่ โอ้โห เป็นช่วงที่อากาศเหวี่ยง วันนี้ตื่นเช้าครับ เพราะว่าเมื่อวานดื่มเยอะ วันไหนที่เราดื่มถึง limit ปุ๊บเนี่ย มันจะตื่นเช้าโดยอัตโนมัติ แต่ก่อนหน้านี้ที่ดื่มดื่มติดติดกันเนี่ย อันนั้นคือนอนสบายตื่นปกติ ก็กินวันละประมาณสอง เฮ้ย ถามนิดนึงเนาะ คนเราทำงานมาเพื่อกินเบียร์มันไม่ได้เหรอวะ อันนี้ผมก็ลองตั้งคำถามเนาะ โอเคแหละ สุรามันไม่ดี มันแพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมอยู่ไทย ผมกินน้อยมาก ถ้าใครสังเกต vlog สองร้อย กว่าวันนะ ผมแบบน้อยน้อยจริงๆ ผมเก็บเงินทั้งหมดเพื่อมากินที่นี่ อันนี้ก็อยากให้เข้าใจนะ คือคนเราทำงานก็อยากจะ spend กับบางสิ่งบางอย่าง ผมเนี่ยเก็บก้อนมาไว้ spend ที่นี่เลย เพราะว่ามันถูกกว่าแบบสามเท่าอ่ะ นั่นแหละก็อยากที่เตือนครับว่าสุรามันเป็นต้นเหตุของความมึนเมา โดยเฉพาะเบียร์เงี้ยลงพุงง่ายมาก มาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะมันหนาวด้วย แล้วก็มันทำให้เกิดความขี้เกียจ กลับไทยก็คงต้องไม่ออกกำลังกายแบบหนักๆอ่ะ เพราะว่าเนี่ยคงสะสมเบียร์ไว้เยอะแล้วเดี๋ยวมันอ้วนเนาะ ขอแบบมีความสุขที่นี่ก่อน <laughs> สำหรับน้องๆที่ดูผมก็เชื่อแหละครับว่ามีเด็กๆดูบ้างบางส่วนนะฮะ ผมยังไม่รู้ผลนะนะว่าแบบหลังบ้านมันเชื่อได้มากแค่ไหน หรือแบบในคอมเมนต์ที่บอกว่าเอ้ยใครเกิน ยี่สิบ แล้วบ้าง ก็บอกน้องๆไว้แล้วกันครับว่าการดื่มเบียร์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เท่ แต่ที่กูดื่มเยอะขนาดนี้เพราะกูชอบรสชาติ แล้วเราก็ทำเป็นงานอดิเรกหนึ่งเปลืองตังค์ งานอดิเรกมันก็เปลืองตังค์อยู่แล้วแหละทุกอันน่ะ <laughs> แต่ก็อย่างที่บอกแม่งก็ต้องออกกำลังกายด้วย เบียร์มันหมักจากข้าวบาเล่เนาะ มันก็จะมีแป้งเยอะ มันก็จะแบบทำให้ลงพุงพลังงานสูงนะครับ อยู่นี่ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน ผมอยู่นี่เหมือนผมผอมลงนะ ทั้งที่กินเยอะขึ้น ประมาณนี้ฝากเรื่องแอลกอฮอล์ผมก็ยังจะดื่มต่อไปนะครับ จะถ่าย vlog ยังไงอะถ้าวันหนึ่งผมตื่นมาเพื่อที่จะกินเบียร์อย่างเดียวอะ <laughs> กินเบียร์แล้วนอนชิลอยู่ที่บ้านอะอากาศอย่างเงี้ยมันเย็นอะวันนี้เดี๋ยวไปธนาคารไปดู เอ ที เอ็ม กันแล้วเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินด้วย
โอ้เดี๋ยวนี้อ้วนขายได้เยอะนะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถือให้วางลงเดี๋ยวนี้
ทุ่มไว้เหรอ
ดีมากสบายมาก
ไป
คุณขายได้เยอะนะเนี่ยนี่เอาไปส่งของ
นี่เท่าแก่เนี้ยนะคะ
เท่าแก่เนี้ยสวัสดีครับ
เอ้ย เป็นเฮียดีกว่า เฮีย
เออเฮียสวัสดีครับ
ไม่เป็นไร ไว้กองไว้ตรงนั้น
<laughs> พี่ชัดเริ่มโอเคขึ้นนะครับ รู้สึกว่าตัวเองตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ติดแค่ว่าเมื่อคืนนอนไม่ลงครับ ไอ้ที่มันรู้สึกว่ามันบวมข้างในอ่ะ มันทำมันนอนไม่ได้นกกว่าจะหลับบางทีก็ตีสี่กว่า วันนี้ก็เลยตื่นสาย แต่ก็อย่างน้อยก็ได้ได้นอนเต็มตื่นนะเที่ยงครึ่ง
อืม
สบายสบาย แล้วก็วัน่นี้ก็ประชุมงานเหมือนเดิมไม่ทำอะไรมากอยู่บ้าน
ใช เยี่ยมไปเลย
ให้มันหายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พาพี่จิ๋วไปส่งของก่อน
ใช่ใช่กูไม่เกี่ยว
สั่งได้นะครับ ป๊อปมีจุดบายจิ๋วจิ๋ว
เฮ้ยจำชื่อร้านได้ด้วย
เฮ้ย มงร้านมงหัวโก้
นี่โก้เรนโบว์
โก้เรนโบว์แซนด์วิช
<laughs>
แซนด์วิช
ไอ้ยมามีโปโกะปะเนี่ย โปโกะเลยไหนหันมา โปโกะ โปโกะ
มันแกล้งพี่เก๋พี่ไม่ชอบไอ้มันมีโปโกะเลย
แล้วมันทำยังไงอ่ะมันโปโกะอยู่เนี่ยมันโปโกะเนี่ย
เออโปโกะก็เลิกถ่ายไป
ดู โปโกะ
ไม่ต้องถ่ายแล้วไปส่งของไม่เอาไปมีโปโกะ
นี่ของเชสนะฮะ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ เราใส่เช็คเข้าไปได้ครับ อืมอืม deposit อีเมล no ที่นี่น่ารักมากเลยครับเขาจะให้คืนการ์ดก่อนนะ ให้เราไม่ลืมแล้วค่อยเอาเงินเข้าถ้าเนี้ยมันจะจ่ายเงินมันก็จะให้ตอนนี้ ก็ เอ ที เอ็ม มันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อประมาณ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เองมั้ง ตอนผมมา มันยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ พอเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ใช้ง่ายขึ้นนะฮะ เห็นบางคนบ่นนะ เอ ที เอ็ม ที่ไทยแบบมันคืนบัตรทีหลังสุดอะแล้วคนก็ลืมบัตรที่นี่มันก็เลยคืนบัตรก่อน เออ มันก็แค่ปรับโปรแกรมเองอะเนาะไปหาอะไรกิน ได้อาหารจีนมากินแล้วครับ ไหนๆอ่ะวันนี้พูดเรื่องแอลกอฮอล์มาแล้วก็พูดต่อแล้วกันนะครับว่าแบบเหมือน เอฟ วาย ไอ แล้วกันเนาะผมเคยพูดไปแล้วแต่แบบบางคนอาจจะยังไม่รับรู้ข้อมูลนี้หรือเปล่าก็เลยพูดไปเลยแล้วกันเรื่องกฎของแอลกอฮอล์ของที่อเมริกาเนี่ยเห็นมันฟรีเห็นมันเยอะขนาดนี้แล้วผมกินขนาดเนี้ยมันก็ strict นะครับเพราะว่าอย่างถ้าเมาฟุบหลับที่บาร์ไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยบาร์ที่ไปกินตรงนั้นต้องรับผิดชอบด้วยที่เคยเหมือนมีกฎหมายที่บ้านเราออกมาอยู่ช่วงนะที่นี่มันมี detail ของมันนะฮะว่าห้ามเสิร์ฟเกินห้ามเมาอ้วกร้านจะต้องรับผิดชอบห้ามเห็นฉลากแอลกอฮอล์อยู่ริมถนนในที่นี้หมายถึงว่าห้ามเดินถือขวดกินแบบเหมือนที่พัทยาไม่ได้นะครับไอ้ที่เดินถือกินได้อย่างนั้นอ่ะได้เฉพาะแค่บางพื้นที่เท่านั้นอย่างเช่น Bourbon Street ที่นิวออร์ลีนถ้าเดินตามถนนที่นี่อย่างเงี้ยเหรอโดนจับหมดห้ามเห็นนะแค่ถืออ่ะถือเฉยๆอ่ะโดนหมดนะครับห้ามมันก็มีความ strict มากๆอยู่แล้วก็เรื่องการจำหน่ายให้เด็กดีไม่ได้เลยย่านบรุกลินที่แถว Prospect Park ที่ผมไปเดินนะฮะ grocery store อย่างเงี้ยไม่มีเลยนะเว้ยเพราะมันอยู่ใกล้โรงเรียนไม่มีขายเลยแต่ร้านที่ผมไปซื้อเนี่ยมันเหมือนเป็น market เล็กๆอันนึงอ่ะมันเลยมีเหมือนจะมีอยู่แค่ร้านเดียวในแถบนั้นด้วยก็เขามีความ strict ในแบบของเขาอะเนาะซึ่งเป็น in detail พอบ้านเรามันก็เลยแบบมีความคุ้นชินอีกแบบหนึ่งที่แบบเรื่องห้ามเด็กผมว่าเด็กยุคนี้นะฮะรู้แหละว่าอะไรดีไม่ดีรู้หมดแหละแล้วก็เรื่องความ strict มันต่างกันมันก็ทำให้ผลมันออกมาคนละแบบอะเนาะ in detail อะยุคนี้ไปบอกเด็กว่ากินเหล้าแล้วเท่แม่งผมว่าไม่แล้วนะ <laughs> สังเกตว่าผมจะกินแต่ในบ้านกับกินที่ร้านนะฮะไม่มีไปกินข้างนอกตามสวนหูยชิวชิบหายอะอยากไปนั่งแดกเบียร์ไม่ได้นะฮะโดนจับ <laughs> ย้ำเตือนอีกทีว่าแอลกอฮอล์มันก็นั่นแหละอย่าให้เสียสุขภาพอย่างผมอะตั้งแต่กินมานะตั้งแต่ที่มาที่นี่นะเมื่อวานอะเป็นวันที่กินเยอะแล้วก็ได้รับเอฟเฟกต์ผมอะตอนนี้เริ่มมีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งแล้วก็คือว่าถ้าวันไหนกินแอลกอฮอล์เยอะจะตื่นเช้าแล้วก็ตื่นมาแบบเพลียๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเพิ่งเป็นแค่วันนี้แหละแต่ก่อนหน้านี้คือดื่มวันละป๋องสองกระป๋องโดยประมาณอะมันไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะเหมือนอายุมันเริ่มเยอะขึ้นแล้วแบบพอดื่มเยอะแล้วมันมีเอฟเฟกต์ตื่นเช้าอ่ะมันไม่ไม่ได้หลับสบายเหมือนแต่ก่อนเพราะฉะนั้นผมก็ต้องระวังยังไงการนอนแม่งดีที่สุด <laughs> ผมชอบนอนมากกว่าแดกแดกเบียร์นะ <laughs> ป่ะตอนนี้แดกข้าวก่อนครับอาหารจีน
No more มามิโปโกะนี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่มีแต่เนื้อฮ่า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  ก็เสียเดียวก็คือมีข่าวแว่วมาว่าพี่จิ๋วบอกว่ากระเทียมเจียววันนี้มันแข็งมันเก่าแต่พี่จอดอัดเนื้อมาแบบเธอต้องหายป่วยแหละแดกเนื้อขนาดนี้อ้ำ อืมสุดยอด
แซ่บบ่
แซ่บเลยอืมต่อคำสองอ้ำ ลูกชิ้นตามน้ำตาม อืม โอ้โหอร่อยเต็มที่เต็มอิ่มเลยว่ะก็เสียเดียวกันเลยก็คือพอเขาทำเป็นก๋วยเตี๋ยว burn นะแต่เขา burn แบบน้อยเกินในกล้องไม่เห็นว่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะกลายเป็นเส้นสีชมพูเพราะว่าเนื้อมันจะมีความ medium นิดๆความร้อนไม่พอมันไม่ได้ seal อะแล้วน้ำเนื้อออกมามันจะทำให้เส้นก๋วยเตี๋ยวกลายเป็นสีชมพูซึ่งมันแปลกๆ
เอาจริงๆแต่ก่อนเนี่ยที่รักกินก๋วยเตี๋ยวเรือนี่นับครั้งได้เลย
ใช่พี่ไม่ค่อยกินเตี๋ยวเรือ
อืมแต่ว่าพอมีสองร้านนี้เข้ามาสมัยใหม่หน่อยก็เลยแบบ ได้กินกันบ่อยขึ้น
พี่ชอบกินเตี๋ยวเนื้อแต่พี่ไม่ค่อยพี่เฉยๆกับเตี๋ยวเรือ
อืม เพราะที่รักไม่ค่อยกินน้ำซุป
อ่ะ
แบบนี้
นี่พี่หลุย iMac พี่หลุย ซื้อมาเท่าไหร่อะพี่
ไม่มีรถ
ไม่มีโปรโมชั่นเหรอ
ไม่มีครับ
อ๋อซื้อมาราคาเต็ม
ไม่มีรถไม่มีอะไรเลยราคา
พี่หลุยบอกว่าใช้แล้วมีปัญหานิดหน่อยใช่ไหมพี่
อืม
ก็เลยเอาไปเปลี่ยนครับเดี๋ยวจะออกไปเป็นเพื่อนพี่หลุยหน่อยคือจริงๆวันนี้อิสระต้องไปถ่ายพี่ฝ้ายเต้นแต่พี่ฝ้ายไม่สบายช่วงนี้คนไม่สบายเยอะมากเลยเนาะตามพวกแบบคลินิกเขาเรียกว่า City เอ็ม ดี ใช่ไหม
มันเป็น
City เอ็ม ดีมันเป็นมันเป็นเหมือน คลินิก
urgent care ใช่เหมือนเป็นคลินิก
ฮะ เหมือนเหมือนเป็นคลินิกของรัฐบาลก็คนเยอะมาก
แต่ไม่ไม่รัฐบาลรู้สึกจะเอกชน
หรอเออนั่นแหละคือคนเยอะมากคนไปฉีด booster shot แล้วก็แบบคนไม่สบายเยอะพี่ฝ้ายก็ไม่สบายเพราะฉะนั้นพี่ฝ้ายก็รวดเลยหายไปทั้งอาทิตย์เลยจริงๆวันพฤหัสต้องไปคลาสพี่ฝ้ายแล้วก็วันนี้ก็ต้องไปถ่ายพี่ฝ้ายแต่ก็ไม่อยู่เลยอิสระก็เลยอยู่บ้านวันนี้ก็หลับไปอีกแล้วอากาศนี้มันมันเหมาะกับการนอนจริงๆอ่ะใช่ไหมพี่
ใช่
<laughs> หลับหลับ
มันอยู่ๆมันก็หนาวขึ้นมาอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่คนดูอาจจะไม่รู้อะเนาะสังเกตจากการแต่งกายแล้วกันเนาะบอกพี่ก็แต่งเหมือนเดิมอะ <laughs> เออจริงๆ
โอ้แข็งกำลังสวยเลยว่ะอันนี้มืดมืดนิดนิดโอ้ยเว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 ้ยเกือบจะหกเอาไว้ตรงไหนดีนะ ตรงนี้ละกัน อ่าเสียเสียดูโซ โอ้โหสุดยอดการเทกาแฟแบบ perfect ไม่หก <coughs> คน สุดยอดขึ้นไปประชุมกันดีกว่า
โหอากาศ drop จริงจังครับเมื่อวานประมาณแบบสิบเอ็ดองศาใช่ป่ะเมื่อเช้าลดเหลือสามปัจจุบันก็ประมาณสามแหละครับแต่ feel like อ่ะลบสอง feel like ก็คือว่าความรู้สึกจริงๆนะปกติเขาให้ดู feel like กันเนาะแต่พรุ่งนี้นี่อากาศปกติแม่งเท่าไหร่วะลบสองแล้วฮะไม่รู้จะ feel like เท่าไหร่พรุ่งนี้อากาศ drop หนาวไม่น่าจะได้ไปไหนแต่เดี๋ยวเพอๆอิสระแม่งจะไปซ่าที่ไหนปะวะพี่หลุยต้องแบกขึ้นรถไปครับ <laughs> ขามาถือแม็กมาไม่ไหว <laughs> นะ มาแล้ว โอ้โหนี่เรามากันนานมากแล้วรถเยอะมากอ่ะ
ครับช่วง ช่วงปีใหม่
อืม
คริสต์มาส Black Friday นี่แหละ
ควีนมอลเนี่ยมันเดินมาใช้เวลาแป๊บเดียว <laughs> ห้าบล็อกจากบ้านแต่นี่แบบใช้เวลานานกว่าเดินรถติดครับไม่รู้วันนี้คนมาทำอะไรกันเยอะแยะวันอาทิตย์ผมผมไม่รู้ว่าเทศกาลหรอ
ใช่ ไม่ไม่ช่วงช่วงนี้ไง
ใช่ใช่ใช่ก็อาทิตย์หน้าคริสต์มาสแล้วอะ
อืม
ช่วงนี้ก็คนอเมริกาก็มาฉีดวัคซีนกันเยอะนะฉีด booster คือตอนนี้แบบต้องจองคิวกันแล้วนะช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงระบาดของเชื้อโรคนะตั้งแต่ไข้หวัดใหญ่ด้วยแล้วก็อันนี้ด้วย
เขาก็เขาพยายามบังคับด้วยไงพยายาม force หลายๆอาชีพถ้าไม่ฉีดใช่ไหมมันก็แบบทำงานไม่ได้
อืม
สถานที่แบบคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้เข้าถ้าไม่มี
วัคซีน
วัคซีนพาสปอร์ตอืม
อืม เข็มเดียวบางที่ยังไม่ให้เข้านะฮะต้องให้สองเข็มแล้วเลยอีกหน่อยคงน่าจะต้องแบบรวม booster ด้วยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูกัน
มันรู้ว่าไปไม่ได้อยู่แล้วไงมันก็บีบบีบก็นั่งหัวเราะเนี่ยก็ถ่ายวิดีโอกันอยู่เนี่ย
นะ
ไปไม่ได้ไง
<laughs> บีบแต่เล่นกันไว้เออเออดีดีเออเกียนจัดบีบอะไรกันวะ <laughs> บีบอะไรกันวะฮะโอ้โหสวยชิบหายพี่เราออกมา
เอาไงดี นะ
อืม
เอาเนี่ยนะ
อ่าบีบเล่นกันอีกแล้วไป สักทีครับ ดูมันติด นั่งรถเล่นกับพี่หลุยชั่วโมงหนึ่งนั่งอยู่ในรถเฉยๆ โอ้ยตายมันมันติดกันแบบจริงจังนะ
เพิ่งประชุมเสร็จครับ แล้วก็ลงไปเช็คของข้างล่าง เดินขึ้นมาอีกรอบเหนื่อยมันจะท้องเสียด้วย อ่ะ โจทย์วาดรายการสัตว์ครับ บัสไลเยียเป็นหนึ่งในตัวละครที่พี่จอร์จชอบคลั่งไคล้มาอย่างยาวนานมาก มีช่วงหนึ่งเก็บของอะไรก็ได้ที่มันเป็นบัสไลเยียนะครับ แล้วก็ชอบมากจนถึงขั้นว่ากูวาดดาร์ธเวเดอร์ดีกว่า ไอ้เหี้ยรู้สึกว่าตัวเอง rude ว่ะ คือแบบเราชอบมันจนเราไม่กล้าวาดมันอะไม่รู้ดิ แล้วทำไมกูถึงกล้าวาดวาดดาร์ธเวเดอร์ รู้สึกว่าตัวเอง rude ว่ะ สนุกดี พักผ่อน พักผ่อนอีกวันหนึ่งครับ พรุ่งนี้น่าจะ get stronger
คนเยอะสุดๆโอ้โหนี่ต่อไลน์อะไรกันเนี่ย เข้า Apple ต่อไลน์เข้า Apple พี่ เหี้ย อ่าเขาให้เข้าไปคนเดียวนะครับช่วงนี้ก็ strict เรื่อง social distance พอสมควรแล้วก็รู้แล้วว่าทำไมทุกคนมาเยอะเมื่อกี้มีคุณพี่คนผิวดำข้างๆมันจะมาซื้อของขวัญให้ลูกก็ยืนคุยกันสรุปว่าเหมือนวันอาทิตย์เนี่ยทุกคนตั้งใจมาซื้อของขวัญคริสต์มาสกันคนก็เลยแบบเยอะขนาดนี้ เยอะแบบเนี่ยลายลาย Apple นะ สองฝั่งเลยโอ้โหเลือกวันผิดจริงๆเลือกวันออกมาผิดจริงๆถ้าออกมาวันจันทร์ก็คงแบบไม่มีปัญหาเยอะขนาดนี้กินเวลาสุดๆ Potato Corner ว่ะมี Potato Corner ว่ะ เค เอฟ ซี พี่กิน เค เอฟ ซี เหรอ
เค เอฟ ซี แบบแถวอื่นมันยาวอ่ะ
อ๋อแพนด้าเอ็ก
มันได้ไม่ค่อย
ไม่ชอบ
มันน้อยอ่ะ
เมนูที่นี่นะครับก็ราคาก็ประมาณนี้นะ ไก่ bucket ก็จะราคาแบบแพงกว่าที่ไทยเนาะก็ก็ถือว่าแพงกว่าที่ไทยป่ะพี่เนาะก็แพงกว่าเนาะถ้าไทยมันสองร้อยกว่าไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นถึงแบบอันนี้มันหกร้อยกว่า
จำราคาไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว
ราคาไม่ได้แล้ว
เออ
แต่จำได้ว่าเขียวหวานที่เมืองไทยอร่อย
อ๋อผมชอบกินข้าวยำไก่แซ่บ
เออแต่ที่นี่มันก็ไม่ได้ถือว่าแพงอ่ะก็ถือว่าแบบ
ใช่แล้วมันราคาอย่างนี้ถือว่าถูกเฮ้ยพี่ฮารากายจะมาเปิดที่นี่ว่ะผมเพิ่งเห็นว้าวฮารากายป้ายเหลืองๆได้กินแล้วพี่ chicken over rice อร่อยอร่อย พี่หลุยเข็ดแล้วครับเสาร์อาทิตย์ใกล้คริสต์มาสหรือใกล้เทศกาล
วันธรรมวันวันธรรมดาจะไม่ใช่แบบนี้โล่ง
เออธรรมดาคือที่นี่โล่งนะฮะโอ้ไม่มาแล้วถ้าเสาร์อาทิตย์ใกล้คริสต์มาสใกล้เทศกาลนะมันเสียเวลาโดยใช่เหตุเนาะ
ลืมลืม ใช่
ใช่คนมันเยอะมากเลยคือห้างที่นี่มันน้อยไงนี่เหมือนแบบห้างเดียวในควีน
เกือบ
ถึงตอนเย็นครับลงมาถ่ายงานข้างล่างให้พี่ไนท์นะครับก็เลยถือโอกาสเดินเล่นยืดเส้นยืดสายจริงๆประชุมวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเริ่ม slow down แล้วอาทิตย์หน้าเริ่มงานผ่อนลงแล้วเตรียมหยุดกันแล้วอุ้ยใครมา ก็ออกมาได้ไงครับ <laughs> พ่อกำลังถ่ายโก้ยืนฉี่ โอ้วันนี้ยายแต่งตัวหนาวมากไอ้มอมไอ้มอมไอ้มอม ไอ้มอมกับตาเลยไอ้มอมไอ้มอมไม่ต้องมาทำหน้าซื่อติดฟิล์มแล้วพี่จอยก็ไม่ค่อยซีเรียสหรอกมานี่เลย ไอ้นี่ อย่าลงเองนะไอ้ที่น่ากลัวคือจังหวะมันจะลงเองไม่ต้องขูดเลยไป ไป พาไปส่งอีกคัน อ่ะอยู่คันนี้ฮึบอ่ะอยู่คันนี้ซะ โอ้ ตัวหนึ่งก็ขึ้นรถไอ้ตัวหนึ่งก็บ้ารองเท้ารอบนี้คือรอบที่พี่จอร์จเป็นทอนซิลอักเสบแล้วรู้สึกว่าหายเร็วที่สุดในชีวิตนะครับพี่จอร์จอะเป็นโรคเนี้ยบ่อยตั้งแต่ช่วงมัธยมปลายแล้วแล้วมหาลัยคือเป็นจนถึงขั้นว่ามีอยู่ปีหนึ่งหมอถามแล้วอะว่าจะผ่าไหมเพราะว่าเวลาปกติเราไปหาหมอเราไปหาที่เดียวข้อดีของการไปหาหมอที่เดียวคือเขาไล่ดูย้อนหลังของเราได้ซึ่งปีหนึ่งอะนับรอบอะมันเป็นถึงหกทีแล้วสองเดือนเป็นครั้งแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมาบ่อยๆบ่อยๆหมอเลยถามว่าเออมันอายุยี่สิบกว่าแล้วเนี่ยมันผ่าออกได้นะมันจะได้เป็นน้อยลงทอนซิลมีหน้าที่ในการเป็นฟิลเตอร์แต่ถ้าเราใช้ชีวิตไม่ดีมันเป็นปัญหามากกว่าข้อดีซึ่งตอนนั้นก็เก็บมาคิดแล้วครับว่าเฮ้ยเราอาจจะผ่าทอนซิลออกแต่ก็ยังไม่ได้ผ่าทีนี้พอเริ่มทำงานเว้ยชีวิตแบบสุขภาพดีขึ้นพอสุขภาพเราดีขึ้นเนี่ยเราก็ห่างเหินกับโรคนี้ไปพี่จอไม่ได้เป็นทอนซิลมาในประมาณสองปีสามปีแล้วจะมีโก้ครับ อุตส่าห์หนีมามึงก็ยังจะตามมาเล่นตรงนี้เอ้ย ไปหายายเลยจะมีอย่างมากก็คือมีเจ็บคอมีอะไรแต่ก็ไม่ถึงขั้นทอนซิลอักเสบเนี่ยอยู่ดีก็กลับมา nostalgia ของทอนซิลอักเสบอีกรอบหนึ่งซึ่งรอบนี้ที่ต่างจากทุกรอบเลยนะคือเป็นทอนซิลอักเสบปุ๊บเอางานกลับมาทำที่บ้านขยับตัวไม่ได้ไข้ขึ้นจมูกโอ้โหหายใจไม่ได้น้ำมูกไหลตลอดทั้งวันทั้งเหนียวทั้งข้นที่ผ่านมาจะล้มทุกครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่หายเร็วสุดแล้วแทบไม่มีอะไรเลยนอกจากรู้สึกบวมมากข้างในหรือว่าเพราะว่ากูอ้วนวะ แต่จริงๆแล้วที่กูรู้สึกว่ามันเออมันติดขัดมันไม่ใช่ทอนซิลอักเสบอะมันเป็นเอ่อพอร์ตการลงทุนของพี่เองพอร์ตที่สอง ไม่รู้มองคิดเข้าข้างตัวเองไหมนะแต่ก็คิดว่าเออมันก็เป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เราเห็นว่าเราแม่งรักษาสุขภาพมากขึ้นสุขภาพเราดีมากขึ้นกว่าปกติสมัยก่อนที่เราโตมานะแต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าอายุเราก็เยอะขึ้นทุกวันฉะนั้นก็พักผ่อนครับพี่จอยก็จะไปพักผ่อนต่อไปพรุ่งนี้มีออกไปถ่ายงานพรุ่งนี้ก็จะได้เต็มที่อย่างน้อยก็โอเคดีใจแล้วแหละที่ไม่ได้เป็นโควิดพูดถึงไม่ได้เป็นโควิดปุ๊บหน้าอิดลอยมาเลยอยู่ดีเมื่อวานก็โดนแซะฮะยังไงยังไงอิสระยังไงอิสระจะเปิดศึกกับพี่จอร์จอย่างนั้นเหรอ
สภาพครับ <laughs> นั่งรถมาแต่เดินกลับบ้าน <laughs> ไม่ไหวนี่ยังติดอยู่เลยสภาพโอ้โหดูรถครับ ติด ติดยาว ฝั่งนี้ก็ติดยาวพี่ลุยบอกเดินกลับแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเอารถดึกๆยอมจ่ายค่าที่จอดรถดีกว่าเสียเวลาไปแล้ววันนี้อิสระเดี๋ยวกลับไปย่างเนื้อแล้วก็กินเบียร์แต่ไม่ถ่ายลงแล้วกันบ๊ายบายครับคุณเจทุกคน <laughs> เดินกลับบ้าน
นี่มื้อเย็นมีแต่สีเขียวโอ้โหเหมือนกินแจกันดอกไม้อะแหนมเนืองพี่จอร์จจะกินแค่คำเดียวพอจริงแล้วพี่จอร์จไม่ได้ถนัดแหนมเนืองอะไรขนาดนั้นทั้งที่เป็นแบบอาหารประจำประเทศพี่จิ๋วเขา เสร็จแล้วก็ต้องเบิ้ลหมูเข้าไปใส่หมูไปสักสามไปเลยเสร็จแล้วก็ต้องกระเทียมเบิ้ลไปสักสามไปเลยมะม่วงเบิ้ลทุกอย่างเบิ้ลพริก ไม่ใส่เลยสักเม็ดแล้วก็น้ำจิ้ม
เบิ้ลถั่วไหม
ไม่เป็นไรแล้วก็ห่อแค่พอเป็นพิธีเฉยๆนะแหนมเนืองแบบโอเพนเอ้าหล่นซะแล้ว ผมมิ้นเหรอ โอ้โหโคตรเผ็ดกระเทียมแล้วกินวันนี้แถมฟรีกลิ่นเลอไปถึงชาติหน้าอือหือใช้ได้เลยไหนๆเรากินเวียดนามแล้วใช่ไหมครับอันนี้ที่บ้านไม่ได้ทำนะเขาเรียกว่าบั๋นหมี่ช่วงหนึ่งของเวียดนามเนี่ยมันตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสทีนี้เนี่ยก็เลยมีอาหารหลายๆอย่างของฝรั่งเศสเนี่ยเขาแทรกซึมอยู่ในประเทศหรือว่ากลายเป็นอาหารของเวียดนามบั๋นหมี่นี่ก็เหมือนกันครับถ้าใครสังเกตดู alphabet ของเวียดนามก็จะมีความคล้ายคลึงแล้วก็ใช้ alphabet ของฝรั่งเศสบั๋นหมี่ก็คือบาเก็ตครับก็จะบอกว่าเป็น Subway เวียดนามก็ว่าได้อะเป็นบาเก็ตที่ข้างในใส่ herb เยอะๆแล้วก็ตัวหมูก็เป็นเหมือนหมูแหนมเนืองก็ชอบกินเวลาไม่สบายเพราะว่าพลังงานมันเยอะดีแล้วก็ผักมันเยอะไปพร้อมกัน อืมโอ้ใช่เลยคุณเลยนะเจอพรุ่งนี้